คือถ้าจะเป็นไฮโซนะครับ ในระดับที่ ได้รับการยอมรับนะครับ ว่าไฮโซจริงอ่ะมีจริงอ่ะ แบบว่ารวยที่สุดในสภาอะไรแบบเนี้ย มันต้องมีอะไร หนึ่งครับ เงินฝากครับ เงินฝากประจำเอาไว้กินดอกเบี้ยรายปี เงินฝากเผื่อเรียกเอาไว้เผื่อเรียกครับเผื่อจะต้องใช้ พันธบัตรเอาไว้กินดอกเบี้ยระยะยาว หุ้นดีก็เอาไว้กินดอกเบี้ยรายปีครับแล้วกินเยอะด้วยแล้วก็เผื่อหุ้นมันขึ้นด้วยครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ คนเล่นหุ้นระดับเทพๆนะครับเขาไม่สนใจเรื่องหุ้นขึ้นนะครับเขาเอาไว้กินดอกเบี้ยครับ เอาไว้กินปันผลนะครับที่ดอกเบี้ยเอาไว้กินปันผลนะ เขาจะเน้นบริษัทที่มันมั่นคงตัวเลขดีๆแต่ไม่ใช่ว่าหุ้นขึ้นขึ้นขึ้นเขาไม่สนใจแล้วหุ้นพวกนี้หาซื้อยากซื้อไม่ได้ครับต้องมีอำนาจ จากนั้นนะครับ อีกอย่างที่ คุณจะเป็นไฮโซได้คือต้องมีบ้านเช่าครับ บ้านเช่านี่ก็เป็นศัพท์คุณลุงผมนะครับ หมายถึงบ้านที่ให้คนเช่าครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คืออสังหาริมทรัพย์ครับ ที่ให้คนเช่า เช่นตึกครับ แบบว่าจะให้เช่าทำไมล่ะแค่บ้านไปนั่งเก็บค่าเช่าให้เหนื่อย ซื้อตึกสร้างตึกให้คนมาเช่าแม่งเลย กินเงินแม่งตลอด